ครับอาจารย์
เห็นเมื่อกี้โยมว่าเรื่องอ่านประวัติเนี่ย
ครับ
อาจจะไปอ่านตอนประธานก่อนก่อนประธานขึ้นใช่ไหม
ครับ
คือ ที่นี่นะที่ทำเนี่ยก็คือเมื่อ พระ พิจารณา ผ้าบังสุกุลบนนี้เสร็จแล้วเนี่ยให้พรเสร็จแล้วเนี่ย
ครับ
ก็คืออ่านประวัติก่อนเลย
ครับ
อ่านประวัติแล้วก็ให้ อยู่ในความสงบไว้อะไรก่อน
ครับ
อะไรก็คือส่วนแล้วก็ทำต่อเนื่องไปเลยจนถึงฌาปนกิจ
ครับ
ทีนี้ถ้าเราไปอ่านประวัติตอนที่ว่าตอนประธานจะขึ้นเนี่ย คนมันแตกไปแล้วเนี่ยทั้งยืนทั้งอะไรปุ๊บสารพัดนั่นเวลาเราไปอ่านประวัติ อยู่ในอาการทั้งหมดที่จะให้กับคนตายเนี่ย อาการมัน มันไม่เหมาะสมอะ
ได้ครับท่านครับ
แต่ละตอนที่ว่า พระให้พรเสร็จเนี่ยคือทุกคนยังอยู่ในความสงบอยู่
ครับ
เราก็อ่านตอนเนี้ย
อ่านตรงนี้เลยนะครับ
ใช่
ครับโอเคครับ
โยมอ่านก็ได้ก็ไม่ได้ว่าแต่ว่าให้อ่านตรงนี้เลย
โอเครับทราบครับ
อ่านเสร็จก็คือให้ทำความสงบ
ครับ
เพื่อส่ง ไว้อาลัยให้กับผู้ตายแล้วต่อไปก็เอาว่าไปเลยทอดผ้าทอดอะไรก็
ครับท่าน อ่านนะครับท่านครับ ป่าเอ๋ยป่าช้า อย่ามาเดินผ่านมาพาใจหาย เป็นที่อยู่ของมนุษย์แห่งสุดท้าย ทุกคนตายก็ต้องหยุดณจุดนี้ ยามเมื่อมีชีวิตคิดแข่งขัน นี่ของฉันโน่นของฉันเอานั่นนี่ พอตายไปผ้าพันกายแทบไม่มี ชั่วกับดีนี้แหละ ติดตามตน จะซ่อนตัวในกลีบเมฆกลางเวหา ซ่อนกายากลางสมุทรสุดวิสัย จะซ่อนตัวณกลางเขาลำเนาไพรณถิ่นใดพ้นตายนั้นไม่มี ขอนมัสการ พระสงฆ์ทุกรูปด้วยความเคารพนอบน้อมบูชา เรียนท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ร่างของคุณพ่อสมพรจันทิกา ได้ถูกเชิญตั้งบนจิตกาธานปรากฏในเบื้องหน้าของท่านทั้งหลาย บริเวณฝั่งขวามือของท่านเรียบร้อยแล้ว พระสงฆ์สามเณรทั้งแปดรูปขึ้นสู่ธรรมาสน์อาสน์สงฆ์เป็นที่เรียบร้อยและเช่นเดียวกัน ในนามของครอบครัวของผู้วายชนขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติครับได้เข้ามาสู่ยังบริเวณพิธี ถ้าท่านสะดวกที่จะนั่งกับพื้นก็ขอเชิญขออนุโมทนา ถ้าหากว่าท่านไม่สามารถนั่งกับพื้นได้ด้วยปัญหาเรื่องของสุขภาพ ขออนุญาตเรียนเชิญที่ปรำพิธีหรือว่าศาลาด้านหน้า ซึ่งมีเก้าอี้ไว้ต้อนรับกับท่านผู้มีเกียรติ ตามวัฒนธรรมของพี่น้องนาค้อแห่งนี้ หลังจากเคลื่อนศพมาถึงยังสุสานป่าช้าหรือเมรุเป็นที่เรียบร้อยแล้วลำดับถัดจากนี้ไป ก่อนที่จะมีพิธีทำบุญทักษิณานุปทานโดยการทอดผ้าบังสุกุล ตามคณะเจ้าภาพต่างๆเจ้าหน้าที่ฝ่ายพิธีการมีคุณจุฑาพัฒน์ตลอดถึงสอบต.ประปัก คลังตองสอบต.บ้านน้ำตอนได้จัดเตรียมขั้นตอนพิธีการทั้งปวงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และได้รับความกรุณาเมตตาจากหลวงพ่อ ท่านได้เมตตาชี้แนะถึงลำดับขั้นตอนของพิธีการในการทำบุญทักษิณานุปทานก่อนทอดผ้าบังสุกุลเป็นที่เรียบร้อย บัดนี้ ทุกส่วนเตรียมการพร้อมแล้วผมในนามของครอบครัวของผู้วายชนในนามของเจ้าภาพ ขอนำเจ้าภาพญาติพี่น้องตลอดถึงท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเข้าสู่พิธีการตามลำดับในโอกาสนี้ ขอเรียนเชิญปู่เติมจันทิกาซึ่งเป็นบิดาของคุณพ่อสมพรจันทิกาผู้วายชน ได้เป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยขอเรียนเชิญคุณพ่อครับ ยืน จุดเริ่ม และหลังจากประธานในพิธีกลับเข้าที่นั่งรับรองเดิมแล้ว ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญมัคคนายก ได้นำคณะเจ้าภาพผู้ร่วมพิธีทั้งปวงเข้าสู่พิธีการตามลำดับขอเรียนเชิญครับ
ทุกสิ่งอย่างเรียบร้อยแล้วก็ ลำดับต่อไปก็เข้าพิธีทางพระพุทธศาสนา บูชาพระรัตนตรัย ว่าดังๆต่อ กัน อิ มินา สักกาเรนะ พุทธังปูเช นะ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังปูเช นะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังปูเช นะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ วะ โตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา ปฏิปันโนภะคะวะโตสาว
ระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ก ทินนาทานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณี
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสา
มุสาวาทา
สุขติยติ สี เรนะโภคะสัมปทา สีเรนะนิพุติยติตัสมาสีลัมวิโส จะ
สาธุ มาโยจาริกติสาปฏิ อัญชลีอาทิวลังอาจารย์ทา ตันติตังสัพพะ ะ ตา ชาติกา เอเตสุธัมมังอนุภาวินังอาจารย์ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ ยะมะกังนามรูปัญจะอุโภอัญโยยะอิสสิตา เอตัสมิงวิจมานัสมิงอุโภวิจันติปัจจยาติ โอกาส ครูบาอาจารย์ พระภิกษุทุกรูปขอเจริญพรครับ จีวรกับพระจีวรบางสกุล พระจีวรเป็นประธานนอกนั้นเป็นบริวาร ทวารนโมพร้อมกันเลย นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สวากา อิมานิ
มะยังภันเต ปังสุกูระ จีวรานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โตโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ปังสุกูระ จีวรานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจะ ยาตกานัง กาลกตานัง กีตรัตตัง ทิตายะ สุขายะ เอสานิสังโส นิพพานัสเสวะ ปัจจโยโหตุ
กับใน ลำดับต่อไป เป็นการทอดผ้าบังสุกุลณ ศาลาธรรมสังเวชแห่งนี้นะครับ ซึ่ง มีผู้ร่วมทอดผ้าบังสุกุลทั้งหมด 201 ท่านนะครับ ก็จะไม่มีการอ่านรายชื่อนะครับ โดยทางเจ้าภาพ จะเป็นตัวแทน ในการ วางซองวางผ้า บังสุกุล ทางเจ้าภาพได้จัดไว้ 4 ชุดนะครับชุดละ 6 ท่านนะครับ ชุดที่ 1 ถึงชุดที่ 3 จะเป็น ซองปัจจัยนะครับ เดี๋ยว ให้มารับซองที่ ผู้ช่วยวินะครับ ครับชุดแรกเลยนะครับ ท่านแรกขอเรียนเชิญ นายประหลัดหมวกคำท่านที่สอง นายปฏิภาณหมวกคำท่านที่สาม นางคำมรหมวกคำ ท่านที่สี่ นางอัญชันวังนวล ท่านที่ห้า นางพินพลก้อนดีท่านที่หกนายบรรทงแสงเท้า เรียนเชิญทั้งหกท่านเลยนะครับเดี๋ยวรับซองกับผู้ช่วยนี้นะครับ จะนั่งรอกันก่อนครับครบหกท่านก่อนครับ ครับพร้อมกันแล้วสาธุพร้อมกันระหว่างซองบนผ้าครับ แล้วพนมมือไหว้กลับเข้าที่เลยนะครับ ต่อไปเป็นชุดที่สองนะครับท่านแรกนางละเอียดเพชรบูรณ์ปี ท่านที่สองนายประหยัดยิ้มเครือทอง ท่านที่สามนายตรีวังนวล ท่านที่สี่นายสมชายรัตนโคน ท่านที่ห้านายพงศพัฒน์บัวพันธ์ และท่านที่หกนายพานุวัฒน์บุญเพ็งเรียนเชิญทั้งหกท่านครับ บน ผ้าแล้วพนมมือไหว้กับพระทีเลยนะครับ ต่อไปเป็นชุดที่สามครับ ท่านแรกขอเชิญนางจารุวรรณจันทิกา ท่านที่สอง นายสำรวยจันทิกา ท่านที่สามนายเติมจันทิกา ท่านที่สี่ ป้าแสวงจันทิกา ท่านที่ห้า นายเกยวงตระ ท่านที่หก นางบุญเดือนนาวีเสถียร เรียนเชิญทั้งหกท่านครับ เดี๋ยวรอพร้อมกันก่อนนะครับ ครับพอกันแล้วสาธุแล้วก็วางซองคุณผ้า พนมมือไหว้อีกครั้งหนึ่งแล้วกลับเข้าที่เลยครับ ต่อไปเป็นชุดที่สี่ ท่านที่หนึ่ง นาฬิกา ท่านที่สี่นางสุรินทร์หมวกคำท่านที่ห้านางสายรุ้งบุญเพ็ง ท่านที่หกนางพนมวันหมวกคำเรียนเชิญหกท่านครับ นำผ้าทั้งสอง มาถือแล้วนั่งพนมมือขึ้นพร้อมไปนะครับ ทำผ้าทั้งสองทั้งหมดนะครับ ทุกท่านพนมมือขึ้นพร้อมกันนะครับ นามะรูปังอนิจจัง นามะรูปังทุกขัง นามะรูปังอนัตตาสาธุ วางผ้าตามยาวนะครับ บนสายสิญจน์นะครับแล้วก็นั่งพนมมืออยู่กับที่ครับกราบนิมนต์พระคุณเจ้าพิจารณาผ้าบังสุกุลครับ
อนิจจา วัฏสังขาราอุปาทายธัมมิ อุปาทิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโม ตุ กานิจจาวัฏสังขาราอุปาทวายธัม โม อุปาทิตวานิรุชันติเตสังอุปสม โม กานิจจาวัฏสังขาราอุปาทิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโม